สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการตั้มแวะมาคุยครับกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับวันสบายๆแบบนี้ คุณผู้ชมครับเนี่ยผมอยากจะพูดคุณผู้ชมเรื่องอะไรรู้ไหมวันนี้เอาเรื่องนี้มาคุยกับคุณผู้ชมกันนะครับเรื่องของความรักแหมความรักในทุกคนเนี่ยอยากมีกันทุกวันอยู่แล้วใครมีความรักดีๆก็มีความสุขกับชีวิต แต่แน่นอนครับชีวิตคนเรามันไม่ได้สำเร็จรูปเหมือนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบที่สวยๆงามๆที่จะสำเร็จหมด มันต้องมีทุกข์บ้างสุขบ้างคละเคล้ากันไปสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ไม่พลาดเลยเรื่องของตรงนี้ก็คือเรื่องของการทะเลาะกันนะครับการพูดจาผิดใจกันนะทะเลาะกับคนรักเรื่องไม่เป็นเรื่องทะเลาะกันเนื่องจากคำพูดทะเลาะกันเนื่องจากคนใกล้ตัวหรือทะเลาะจากเรื่องของคนอื่นนะครับหลากหลายเรื่องราวที่เอามาเป็นประเด็นแล้วทำให้ทะเลาะกันคุณผู้ชมการทะเลาะกันเนี่ยแน่นอนว่ามันสร้างความเครียดนะสร้างความเครียดให้กับคนทั้งคู่เลยนะครับหลายๆอย่างเนี่ยพอเจอกันเรื่องของความรักที่ไม่ลงรอยกันหรือทะเลาะกันแล้วเนี่ย มันจะหยุดทุกสิ่งอย่างนั้นมันจะไม่อยากทำอะไรเลยจิตใจนี่คือมันอยากจะแย่แบบรู้สึกแบบไม่โอเคไม่อยากทำนู่นทำนี่คืออยากอยู่เฉยๆไปเลยนะฮะ ทีนี้แน่นอนนะครับว่า เมื่อเกิดประเด็นตัวนี้ขึ้นมาปั๊บเนี่ยเราต้องมีการถอยกันคนละก้าวนะถอยกันคนละก้าวในที่นี้ก็คือต้องมีการ ปรับตัวเข้าหากันหรือที่เรียกง่ายๆว่ารู้จักคำว่าง้อรู้จักการให้อภัยกันรับรองว่าชีวิตคู่ความรักของเรามันจะไปได้สวยต่อ จะไม่ติดขัดแล้วก็ไม่สะดุดกลางทาง ทีนี้คุณผู้ชมครับเรามาดูกันว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังจะพูดถึงตรงนี้เนี่ยว่าความรักมีปัญหาปั๊บเนี่ยแล้วมันเกิดเรื่องของการง้องอนขึ้นมาเนี่ย คุณผู้ชมอยากจะง้อ คู่ครองคนรักหรือแฟนคุณผู้ชมเนี่ยให้มันสำเร็จเนี่ยทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับคุณผู้ชมมีอยู่4กลุ่ม เริ่มจากคนที่มีแฟนนะครับคู่ครองคนรักเกิดวันจันทร์เนอะวันจันทร์นี่เขาขี้งอนนะครับแน่นอนแล้วขี้งอนพอแงแมงงอนเยอะแยะมากมายวิธีการง้อเขานะถ้าคุณมีปัญหาเขานะหรือว่าผิดใจกันนะครับเขาบอกว่าคนเกิดวันจันทร์เนี่ยเขาต้องการการง้อที่เป็นประเภทแบบสัมผัสโอบกอดจับมือหอมแก้มมันมีความรู้สึกว่าอบอุ่นไงเฮ้ยเขามาง้อเราด้วยการสัมผัสการโอบกอดการจับมือหรือการหอมแก้มเนี่ย หายโกรธเลยปิดทิ้งเลยคุณผู้ชมมีความสุขเลยคนเกิดวันจันทร์เนี่ย happy ending เลยนะยิ้มแก้มปริเลยล่ะนี่แหละวิธีการง้อคนเกิดวันจันทร์นะครับ กลุ่มที่2นะครับเขาบอกว่า กลุ่มนี้นะเขาบอกว่าถ้าเวลามีปัญหากันนะครับมีปัญหากันแล้วทะเลาะกันผิดใจกันไม่ลงรอยกันหรือว่าพอแงแมงงอลิ้นกับฟันกันเนี่ย ง้อเขานะด้วยการซื้อของนะครับหรือหาของที่เขาถูกใจที่เขาชอบเนี่ยเอามาง้อเขาโอ้โหรับรองคุณผู้ชมลืมไปเลยว่าฉันโกรธแกลืมไปเลยว่าฉันทะเลาะกับเธอลืมไปเลยว่าฉันไม่โอเคกับเธอนะครับกลุ่มนี้คือคนเกิดวันศุกร์ใครมีแฟนเกิดวันศุกร์ง้อง่ายมากเลยหาของที่เขาชอบถูกใจมาเนี่ย ยื่นเข้าไปมอบให้ไปด้วยใจความรักรับรองหายงอนปิดทิ้ง หายโกรธเลยคุณผู้ชมลืมไปเลยว่าฉันโกรธเธอนะฮะกลุ่มต่อมาครับคุณผู้ชมกลุ่มที่3นะกลุ่มที่3เขาบอกว่าอันนี้นะฮะ จะอะไรก็แล้วแต่จะผิดจะถูกฉันถูกเธอผิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราต้องยอมรับผิดไว้ก่อน นะครับยอมรับผิดแสดงสปิริตเลยว่าขอโทษครับผมผิดไปแล้วขอโทษค่ะฉันผิดไปแล้วคุณยอมรับผิดไปเลยนะครับทุกอย่างจะจบทุกอย่างจะเคลียร์เลยนะครับกลุ่มนี้ได้แก่คุณผู้ชมที่มีแฟนเกิดวันอาทิตย์กับวันอังคารเพราะ2วันนี้คุณผู้ชมพื้นฐานเดิมเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่แรงอยู่แล้ววันอาทิตย์ก็แรงวันอังคารก็แข็งนะครับ2วันนี้วิธีเดียวที่จะง้อเขาให้สำเร็จนะคุณยอมรับผิดไปเลยจะผิดจะถูกช่างมันนะครับยอมรับผิดไว้ก่อนรับรองว่าเดี๋ยวหลังบ้านไปเคลียร์กันได้นะครับอันนี้เรื่องไม่ยากนะลองทำกันดูนะครับกลุ่มสุดท้ายนะฮะกลุ่มสุดท้ายหากมีปัญหาการทะเลาะกันแง่งอนกันนะครับลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันนะ ขอโทษจากใจ ขอโทษจากใจเลยนะครับไม่ต้องมามีแบบโอ้โหต้องแบบพิธีรีตองเสแสร้งขั้นตอนเยอะแยะมากมายแล้วอย่าไปพูดอะไรเพื่อเป็นการแก้ตัวเลยนะรับรองว่าเดี๋ยวไม่จบนะฮะขอโทษจากใจนะครับแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้วขอโทษไปแล้วจบเลยนะฮะได้แก่คนที่มีแฟนเกิดวันพุธวันพฤหัสบดีและวันเสาร์นะครับพุธพฤหัสบดีและวันเสาร์เขาเหมือนคนง่ายนะแต่ถ้าคุณขอโทษจากใจแล้วจบ นะแต่ถ้าเกิดโอ้โหไปแก้ตัวนู่นนี่นั่นนะไม่จบยาวชัยแก้กันเมื่อไหร่ไม่รู้กว่าจะจบจะเรื่องนะฮะ4กลุ่ม4แบบ เอาไปฝึกง้อกันนะครับคนเราถอยกันบ้างลดลาวาศอกกันบ้างชีวิตคู่จะได้มีความสุขนะฮะรับรองว่าจะรักกันอย่างยืดยาวนะแล้วก็มีความสุขกันด้วย อะไรๆที่เราเติมความสุขให้กับกันกับความรักได้ทำได้ควรทำนะครับเพื่อสุขภาพจิตสุขภาพใจของเราทั้งสองฝ่าย เอาเราวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับคุณผู้ชมวันนี้ผมเอาเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมไว้เจอกันคราวหน้ามีเรื่องอะไรนั้นรอติดตามวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ